สวัสดีชาวธาตุดินค่ะ คิมมาเปิดความรักความสัมพันธ์ให้ชาวธาตุดินนะคะมาดูกันว่าช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบห้าเมษายนค่ะ ความรักความสัมพันธ์ชาวธาตุดินจะเป็นเช่นไรนะคะเอาล่ะมาดูซิว่าเป็นยังไงไม่มีประกาศไม่ไม่มีอะไรประชาสัมพันธ์นะคะนะคะดูเลยค่ะ เราเปิดเลยนะ เอาล่ะมาดู อารมณ์ของคุณหน่อยคิมจะดูค่ะว่าที่ผ่านมาชาวธาตุดินคุณเจออะไรบ้างนะถ้าคิมเสียงไม่ชัด ไม่มีเสียงแล้วค่ะขี้เกียจตะเบงเสียงนะใส่หูฟังเอานะคะโอเคไหมเอาล่ะมาดูซิใบแรกของคุณคุณได้สามถ้วยเลย ชาวธาตุดินอารมณ์คุณเป็นสามถ้วยนะ Three of Water นะคะเอาล่ะมาดูที่ว่าที่ผ่านมาคุณเจออะไรคะชาวธาตุดิน เอาล่ะไม่ดราม่าโอเคป่ะไม่ดราม่านะ มาดูซิ อ่าที่ผ่านมาเป็น Queen of Wands ค่ะเป็น The Temperance <coughs> The Star ค่ะ แปดดาบ แล้วก็เป็น Ace of Pentacles คิมขอขยายสามถ้วยตรงนี้ได้ King of Cup อ่ามันจะยังไง แล้วเป็น Queen of Wands เอาล่ะคิมมองว่าคนชาวธาตุดินนะคะที่ผ่านมา คุณเอ่อ คิมรู้สึกเหมือนคุณอยู่ในภวังค์ของอยู่ในอารมณ์ของการเยียวยาฟื้นฟูจิตใจตัวเองพอสมควรนะคะหนึ่งไม่อยากมีใครนะคะเพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองเมื่อมีแล้วมันไม่ work มีแล้วมันมันเหมือนมันเป็น มันเป็นปัญหาของคุณอะเวลาคุณมีความรักอะทุกครั้งที่คุณมีความรักมันไม่ได้ดีเหมือนคู่คนอื่นอะนะมันกลายเป็นว่ามันมันมีปัญหามันมันอะไรอย่างเงี้ย นะคะมันกลับกลายว่ามันมีปัญหาทีนี้ คิมมองดูเหมือนคุณอยู่คนเดียวทำงานนะคะพยายาม balance ชีวิตตัวเองค่ะไม่ว่าจะอะไรจะเกิดขึ้นสมัยก่อนนี้นะคิมดูว่ามันเป็นที่มันแค่กระทบจิตใจของคุณเท่านั้นนะคะนะ ขอดูหน่อยสิ อืมมันแค่กระทบจิตใจของคุณเล็กน้อยเท่านั้นกับชาวธาตุดินนะแต่มันมันได้ไม่ได้ดูมีอะไรเท่าไหร่นะถามถึงคนคนนั้นของคุณเนี่ยคิมมองว่า เขาน่าจะไม่อยู่กับคุณแล้วหรือเปล่าเพราะว่าไพ่ของคุณเป็นเป็นอะไรที่มันบ่งบอกถึงการอยู่ตัวคนเดียวนะอยู่ตัวคนเดียวทำทุกอย่างคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะฮะไม่ไม่ได้มีไพ่คนนั้นขึ้นในตัวของคุณนะแต่บอกบอกว่าตัวคุณนะอยู่คนเดียวนะช่วงนี้อยู่คนเดียว The Star อาจจะบอกว่าคุณกำลัง เป็นช่วงทำใจเยียวยารักษาสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็ได้นะคะแล้วคุณนี้นะทีนี้ค่ะ มาดูซิว่า คนคนนั้นของชาวธาตุดินค่ะที่ผ่านมาหรือว่าตาขนาดนี้เขาเป็นยังไงเรามาเจาะเขานะคิมมาช้าไหมคิมก็ไม่ได้ช้านะ วันนี้ที่เท่าไหร่ยี่สิบเก้าอ่ะ ยี่สิบเก้าหรือสามสิบแหละไม่แน่ใจนะเอาล่ะมาดูซิว่า เขาคนนั้นของชาวธาตุดินค่ะ เป็นยังไงบ้างหลังจากที่ห่างหายจากคุณไปนะคิมขอดูของคนที่ห่างหายไปแล้วกันเนาะ น่าจะเป็นเช่นนั้นเผื่อคุณยังคิดถึงเขาอยู่นะ เป็น The Hanged Man เลยนะเป็น The Hanged Man เลยเอาล่ะดูดิ มาดูค่ะว่าณขณะนี้เขาคนของชาวธาตุดินเป็นเช่นไรนะ มาดูกันมาส่องชีวิตเขากันสิ เป็นห้าดาบ เป็น Six of Pentacles ค่ะ เป็น Queen of Cups นะคะเป็นแปดเหรียญแล้วก็เป็น Four of Swords คิมมองว่าเรื่องคุณกับเขามันน่าจะจบกันมาสักพักแล้วหรือเปล่า นะ น่าจะจบกันมาสักพักแล้วล่ะ นะคะ ตัวเขาเป็น Hanged Man คือการปล่อยวางนะน่าจะน่าจะปล่อยวางหรือว่ายอมรับความจำนงของตัวเองแหละว่าคู่เราคงไปด้วยกันไม่ได้หรืออะไรก็แล้วแต่ณขณะนี้คิมเห็นเขาวุ่นวายกับเรื่องงานค่ะ อาจจะเดินสายทำบุญเสริมบุญให้ตัวเองด้วยหรือเปล่าคิมไม่แน่ใจนะแต่เป็นเหมือนกันทำงานนะยังทำงานอย่างอะไรอยู่นะ นะคะ มุ่งมั่นกับเรื่องเงินค่ะส่วนเรื่องความรักคิมมองว่า เขาคิดถึงคุณหรือเปล่าล่ะขอดูหน่อยสิ Seven of Cups เขายังเขาเรียกว่าคิดถึงบางครั้งนะคิดถึงบางครั้งแล้วก็ยังมีคุยกับคนอื่นบ้างก็พูดอย่างนี้นะมีคนคุยกับคนอื่นบ้างค่ะนะขณะตัวเขาแล้วก็มีคิดถึงคุณบ้างเป็นบางครั้งค่ะว่าอารมณ์อารมณ์เหงาอารมณ์อะไรอย่างนี้นะนะแต่ตอนนี้อย่างที่บอกว่า Four of Swords ค่ะ คงจะไม่ทำอะไรแล้วนะคะคงจะคงจะเขาเรียกว่าเหมือน Hanged Man อะคู่กับ Hanged Man เลยนะก็เลยปล่อยทุกอย่างให้มันผ่านไปนะณขณะนี้นะคะ ดูไม่มีการ take action ใดๆกันเกิดขึ้นค่ะ เอาล่ะมาดูทีนี้ค่ะ เรามาดูว่า เรามาเจาะหัวใจของชาวธาตุดินกันนะคะ เอาล่ะ เรามาเจาะหัวใจของชาวธาตุดินกันค่ะว่า ที่ผ่านมานะคะ คุณคิดยังไงกับเขาบ้างชาวธาตุดินคุณยังคิดถึงเขาบ้างไหมเรื่องราวมันจบไปแล้วล่ะค่ะคิมมองอย่างนั้นนะเรื่องราวมันอาจจะจบไปแล้วจบไปสักพักนึงแล้วค่ะแต่คิมจะขอดูนะคะ ว่าความรู้สึกคุณเป็นเช่นไรนะ ขอดูความรู้สึกชาวธาตุดินหน่อยสิ คิดยังไงกับเขาคนนั้นบ้างคิดถึงกันไหมหรืออะไรกันไหม ลึกเข้าไปในใจของคุณค่ะเห็นคุณบอกว่าคุณไม่สนใจเรื่องความรักเท่าไหร่นะช่วงนี้นะ มาดูสิ เอาล่ะใบแรกของคุณได้ Five of Swords ค่ะ อืม ได้ Chariot ค่ะ ได้ The Magician ค่ะ ได้ The Tower แล้วก็ได้ The Sun เอาล่ะคิมมองว่า คุณค่อนข้างจะ เวลาคิดถึงเขาคุณจะรู้ถึงสถานการณ์ค่ะชาวธาตุดินนะว่า ว่าเขาไปแล้วอ่ะคุณพยายามที่จะอยู่กับความเป็นจริงค่ะนะอยู่กับความเป็นจริงเวลาคิดถึงเขาว่าเขาคงไม่กลับมานะเขาคงไปแล้วค่ะถึงคุณจะชอบเขามากก็ตามเถอะนะถึงเขาจะรู้สึกคุณรู้สึกว่าเขาเป็นคนคนนั้นที่คุณตามหา คนที่คุณอยากได้นะแต่ณขณะนี้เขาเขาคงไปแล้วเขาคงไม่มาแล้วนะคะ The Tower บอกว่าความสัมพันธ์เนี้ยคุณรู้ว่ามันจบแล้วนะคะ ทุกวันนี้ The Sun คืออะไร The Sun คือ The Strength อืม ยิ่งเปิดก็ยิ่งได้เขาเรียกว่า Major Arcana นะเขาเรียกว่าคุณพยายามที่จะอยู่กับตัวเองอยู่กับความคิดของตัวเองให้มันมีความสุขที่สุดทำทุกอย่างให้มันมีความสุขที่สุดค่ะพยายามที่จะไม่คิดถึงเขานะเพราะคิดถึงแล้วมันก็มันก็มันก็มันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงอ่ะคือมองว่ามันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเลยนะนะ The Tower The Sun แล้วก็ The Strength ขึ้นตรงนี้ค่ะพยายามเป็นคนที่เข้มแข็งค่ะคุณพยายามเข้มแข็งมากๆกับเรื่องที่มันผ่านมานะคะตัวคุณไม่ได้สนใจอะไรหรอกแค่คุณยอมรับความจริงได้ค่ะคุณชาวธาตุดินว่ามันจบแล้วความสัมพันธ์นั้นอะไรประมาณนั้นนะทีนี้มาดูเขาซิ มาดูว่าเขาอ่า คิดถึงคุณบ้างไหมช่วงนี้นะลึกเข้าไปในใจเขายังมีคุณในความคิดไหมหรือมีคนในหัวใจเขาหรือเปล่าหรือว่าเขา move on เหมือนคุณคิดมองว่าตัวคุณ move on ค่ะคนชาวธาตุดินนะ move on แล้วก็อยู่ความเป็นจริงนะคือความเป็นจริงมันทำร้ายคุณไหมมันเป็นแค่บางครั้งเท่านั้นแหละนะมันไม่ได้เป็นทุกครั้งหรอกนะคะเอาล่ะมาดูซิว่าเขาคนนั้นของชาวธาตุดินค่ะเขาคิดยังไงกับคุณบ้าง The Hermit นะคะ สองเหรียญค่ะ The Hierophant ค่ะ อ่า King of Swords ไอ้ Knight of Swords แล้วก็เป็นเก้าเหรียญบ่งบอกค่ะว่าเขาก็ move on เหมือนกันนะต่างคนต่าง move on ตอนนี้เขาอย่างที่บอกเขาพอใจสิ่งที่เขามีค่ะไม่ว่าจะเป็นทุกๆอย่างเรื่องงานเรื่องการของเขาหรืออะไรของเขานะคะเขาคุ้นคิดค่ะเมื่อเมื่อคิดถึงคุณเขาคุ้นคิดแล้วว่า ก็ได้แค่คิดถึงเท่านั้นแหละมันต่างคนก็ต่างไปแล้วนะคะตอนนี้อยู่แบบโสดๆดีกว่าทำงานไปหรือว่าคิดถึงบางคนอาจจะคิดเขาอาจจะคิดว่ามีแผนอาจจะไปเรียนต่อหรือเปล่านะคะคือมองอย่างนั้นนะคือเขาเหมือนอยากทำอะไรที่มัน ที่เขาไม่ได้ทำสักทีแล้วเขาก็ทำเนอะไหมอยากจะทำตรงนั้นแล้วนะคะณขณะนี้เรื่องคุณเลยเป็นเรื่องรองสำหรับสำหรับนั้นเขาคงไม่ได้คิดถึงคุณขนาดนั้นคิดมองแค่ว่าคิดอาจจะคิดถึงบางอ่าเขาเรียกว่าบางมุมที่ไปนู่นไปนี่กันหรือว่า สถานที่ที่เคยเจอกันที่เคยอยู่ด้วยกันก็อาจมีอาจคิดถึงบ้างแต่คงจะไม่คิดถึงกันแบบนอนก็คิดถึงหรือตื่นก็คิดถึงคงจะไม่ใช่แบบนั้นอีกแล้วค่ะคงจะเป็นอีกอีกลักษณะหนึ่งที่คิดถึงบ้างเวลาเหงาหรือว่าเวลา โดดเดี่ยวก็คิดถึงบ้างแต่ณขณะนี้คุณว่าเขาพอใจสิ่งที่เขามีแล้ว เขาคงจะไม่ไม่ได้อะไรกับคุณเท่าไหร่นะคะ ต่างคนก็ต่าง move on ไปค่ะดีแล้วค่ะทีนี้ค่ะมาดูสิว่า แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณนะคะแนวโน้มความสัมพันธ์ของชาวธาตุดินค่ะนะว่า มันจะเป็นยังไงมันจะมีอะไรเกิดขึ้นไหมหรืออะไรไหมนะคะมาดูซิ มาดูค่ะว่าช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบห้าเมษายนค่ะว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณทั้งคู่ไหม ชาวธาตุดิน ใบแรกค่ะได้ สามดาบ ได้สิบเหรียญนะคะได้หนึ่งไม้เท้าค่ะได้ Two of Cups แล้วก็ได้ Knight of Wands คิมจะบอกว่าหากคนคนนั้นของคุณนะคะบางคนบางท่านอาจจะห่างหายกันไปนะคะ The Devil อ่ะฮะบางคนอาจจะห่างหายกันไปบางคนอาจจะคิดว่าเขาหายไปแล้ว หรืออะไรก็แล้วแต่แต่มันมีช่วงหนึ่งค่ะที่ เป็นช่วงความคิดถึงเขาเรียกว่าความคิดถึงครอบงำจนทำให้บางครั้งบางคู่อาจจะมีการติดต่อกลับมาติดต่อกันนะขณะนี้คิดมองว่าเป็นการคือ Two of Cups ตรงนี้กับหนึ่งไม้เท้าเนี่ยมันเป็นการเริ่มต้นแบบเหมือนจะไม่เริ่มต้น นึกออกปะมันเป็นการกลับมาทักทายหรือว่ากลับมาเพื่อพูดบางสิ่งบางอย่าง นะคะแล้วก็ไม่ได้มีการสานความสัมพันธ์อะไรอีกอาจจะเริ่มต้นพูดคุยกันเป็นเพื่อนกันหรือเป็นอะไรกันไปอะไรเงี้ยแต่มันไม่ได้มีการสานสัมพันธ์ให้มันมันดูเป็นคู่รักหรืออะไรเงี้ยไม่ได้กลับมาอีกนะคะ อาจจะมีการกลับมาคุยกันค่ะแค่คุยเท่านั้นคุยถึงเรื่องเก่าๆหรือทักทายกันถามสารทุกข์สุขดิบกันเท่านั้นค่ะว่าเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยแต่มันไม่ได้ทำให้อ่าคุณกับเขากลับมาคบกันนะคะสามดาบกับ The Lover เพราะว่าคิมมองว่าเหตุผลที่คุณกลับไปคบกับเขาไม่ได้เขาอาจจะมีนิสัยเขาเรียกว่ามีนิสัยที่อ่า ยังไม่ได้เปลี่ยนจากคนเดิมคือการที่เขาอาจจะเจ้าชู้เจ้าชู้ไหมหรือติดการคุยกับคนอื่นไหมมีคนแล้วก็คุยกับคนอื่นต่อไปอะไรอย่างเงี้ยนึกออกใช่ไหมนะน่าจะเป็นอารมณ์นั้นมากกว่าแล้วกลับมาเพื่อที่จะแค่คุยกับคุณนะคะถามว่าเขาจะกลับมาคบกับคุณไหมคงไม่ใช่คือไม่ใช่ว่าเขาจะไม่ take action ที่จะคบกับคุณนะแต่เพราะว่าคุณรู้สึกว่ากลับมาก็จะเหมือนเดิมคือเขาก็จะไม่เปลี่ยนนะคะก็จะเป็นคนเดิมอยู่ยังไงอย่างก็อย่างนั้นนะคะนะน่าจะเป็นอย่างนั้นก็ทำเขาเรียกว่าอะไร เตรียมตั้งรับบางคนบางท่านก็เตรียมตั้งรับให้ดีแล้วกันว่า จะทำให้คุณสะท้านหัวใจอีกไหมอะไรเงี้ยกลับมาเพื่อเจ็บอีกไหมนะคะมันเป็นแค่การกลับมาคุยกันค่ะนะคะไม่ต้องหวังถึงการกลับมาคบกันหรอกนะมันดูยากเต็มทีนะคะเอาละทีนี้มาดูพี่เย็นเจี๊ยบสิ พี่เย็นเจี๊ยบให้อะไรกับชาวธาตุดินคะ ให้เจ็ดดาบ ให้ The Fool ค่ะให้ Page of Swords ให้ Page of Pentacles แล้วก็ให้สองดาบเขาบอกว่าการกลับมาครั้งนี้ เขาไม่ได้เปลี่ยนแปลงตัวตนหรอกนะ เขาก็ยังเป็น The Fool ยังเป็นทำตัวเป็นโสดทำตัวละลาไปเรื่อยเขากลับมาหาคุณเพื่อเขาแค่เหงาเท่านั้นนะคะอาจจะเหงาเท่านั้นเลยกลับมานะคะแต่ความสัมพันธ์คุณมันไม่ได้ไปไหนไกลนะ นะ ขอให้คุณ ไม่ต้องไปเลือกเขาอีกครั้งหากมันไม่ดีบางคนบางคนนะคิมไม่เข้าใจว่าบางคนก็หลอกตัวเองนะคะบางคนที่ เขาคนนั้นไม่ได้ดีหรอกแต่แค่เราแค่ตัดเขาไม่ได้บางคนก็ทนอยู่กับไอ้ความไม่ดีนะปล่อยเขาเข้ามาวนเวียนหลายครั้งหลายครั้งอะนะคะทั้งที่มันก็ไม่ได้ดีขึ้นไปกว่าเดิมอะนะครั้งนี้นะคะสมควรจะตัดได้แล้วค่ะต่อให้เขากลับมาคุยหรือเป็นเขาเรียกว่า many time อะหลายครั้งอะนะหลายครั้งก็หยุดได้แล้วค่ะนะสมควรจะหยุดได้แล้วค่ะไม่สมควรที่จะเอาเขาเข้ามาในชีวิตคุณอีกแล้วค่ะนะนี่คือทั้งหมดของชาวธาตุดินค่ะนะคะคิมไม่เปิดคนโสดให้ชาวธาตุดินนะไปดูเอากันในราศีแล้วกันนะคะวันนี้คิมไปแล้วค่ะโชคดีค่ะบ๊ายบาย